ธนบัตรแบบที่สี่ เริ่มใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ พิมพ์โดยบริษัทมิตซุยบุชซันไกซาประเทศญี่ปุ่น เป็นธนบัตรที่ใช้ระบบพิมพ์แบบเส้นราบไม่มีลายน้ำ ได้ย้ายพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล มาพิมพ์ไว้ทางด้านขวามือ ของธนธนบัตรแทนที่จะพิมพ์ทางด้านซ้าย ตามที่เคยได้ปฏิบัติมา เนื่องจากประเทศอยู่ในภาวะสงคราม กระดาษและหมึกพิมพ์ขาดแคลน การพิมพ์ธนบัตรแบบที่ห้าออกมาใช้แต่ละครั้งจึงมีสีเข้ม แตกต่างกัน โดยเฉพาะด้านหลัง จะเป็นสีเขียว มีชนิดนะมีเจ็ดชนิด ราคา ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับนะซึ่งเป็นธนบัตรนะในชนิดแบบที่ห้านะครับ เพราะฉะนั้นนะแบบที่ห้าจะไม่มีลายน้ำนะเพราะว่าเกิดสงครามโลกนะเราก็จะได้เห็นนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ